ต่อกันที่คณะอนุกรรมาการด้านการกีฬาวุฒิสภานะครับเดินหน้าศึกษาการจัดตั้งสถาบันมวยไทยแห่งชาติและยกระดับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ นายวิเชียรชัยสถาพรสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการกีฬาวุฒิสภา เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาติดตามความคืบหน้า การดำเนินงานของคณะทำงานเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งสถาบันมวยไทยแห่งชาติ การยกระดับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติให้เป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาระดับนานาชาติครับ ซึ่งการจะผลักดันมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติให้ก้าวไปสู่ระดับนานาชาติ ผู้สำเร็จการศึกษาจะต้องได้ประกอบอาชีพที่เหมาะสม กับสิ่งที่เรียนมาหรือเหมาะสมกับการเป็นนักกีฬามาครึ่งชีวิต โดยจะต้องสร้างอาชีพให้กับนักกีฬาหลังจากเรียนจบนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย
อืม
จบมการกีฬาเนี่ยบางทีไปทำ วิชาชีพอื่น
อ่าก็เลยอยากจะให้ตรงสายนะ
เยอะนะครับ ครับ ใช่ครับ
จะได้สมกับที่อุตส่าห์เรียนที่นี่มานะฮะ
ใช่ครับ อีกทั้งระหว่างเรียนนักกีฬาจะต้องสามารถนำเวลาฝึกซ้อมกีฬามานับเป็นชั่วโมงเรียนได้
อืม
ซึ่งขณะนี้ทางอนุกรรมาธิการกีฬาวุฒิสภาอยู่ระหว่างการออกแบบคำถามนะครับ เพื่อสำรวจความคิดเห็นนักกีฬาอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา ในมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับรวมทั้งจะสำรวจความเห็นของสมาคมกีฬาต่างๆ ก่อนที่จะผลักดันให้เกิดการยกระดับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติไปสู่ระดับนานาชาติต่อไป
แล้วก็ที่ประชุมยังได้พิจารณาแก้ไขปัญหาความซ้ำซ้อนของการจัดแข่งกีฬาภายในประเทศ ซึ่งมันมีความซับซ้อนอยู่ระหว่างกกทกับกรมพละนะฮะ ก็จะคุยกันเพื่อหาแนวทางสนับสนุนงบประมาณ การจัดแข่งขันกีฬาในรายการสำคัญต่างๆ ให้แก่กรมพละศึกษา โดยมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาคุยซิว่าบทบาทหน้าที่พันธกิจของแต่ละหน่วยงานเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวทางอนุกรรมาธิการเนี่ยจะเป็นคนกลางเชิญผู้แทนจากทั้งกรมพละจากกกทจากท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะมาหารือกันร่วมกันหาทางออกในการจัดสรรงบประมาณ เพื่อให้การแข่งขันในระดับต่างๆ ตั้งแต่ภูมิภาคถึงประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ครับในระดับเยาวชนเนี่ยโหมีมากมากมายหลายรายการทีเดียว
ใช่เยอะจริง
นะครับก็ประมาณถ้ามารวมๆกันนี่ก็จะมีประโยชน์ต่อส่วนรวม
ๆอืมมากขึ้นนะ
มากกว่านะครับ